สวัสดีครับผม JRY นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Piece Pirate Warriors 4 กันอีกแล้วนะครับ เอาละวันนี้เราก็จะมาลุยโหมดล่าสมบัติเหมือนเดิมนะครับผม ระดับโลกใหม่ โอเคเป็นด่านนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ ไม่ใช่นามินะครับผม แต่จะเป็น sanji ขาดำนะครับ เป็นประเภทต่อสู้กลางอากาศนะครับผม โอเค เราก็ไม่รอช้านะครับ เรามาดูกันที่ชุดกันเลย เปิดที่ชุดแรกชุดพื้นฐานนะครับ ก็เป็นใส่สูทแล้วก็เสื้อสีดำนะครับแค่นั้น โอเค ไป อันนี้มิสเตอร์องค์ชายก็จะโผล่มาที่ part ที่2นะครับ เป็นใส่แว่นตาเพิ่มนะครับ ในอัมบาน่าโอเค ต่อไป ก็จะตัดมาที่ชุดโลกใหม่เลยนะครับ ก็คือทรงผมเปลี่ยนไปเล็กน้อย มีเคราแล้วก็เปลี่ยนสูทนะครับผม ก็คือเท่ใช้ได้นะครับสำหรับ sanji ชุดนี้ โอเค ต่อไป ชุดแต่งงานของ sanji vinsmoke นั่นเอง ก็คือเป็นงานแต่งงานกับพุดดิ้งนะครับ ชาร์ลอตพุดดิ้ง โอเค ชุดต่อไปนะไฮไลท์ หน้ากากโซบะ หรือเป็นชุดที่เป็น sanji ที่ใส่เลสสูทนะครับของตระกูลของเขาก็คือตระกูล vinsmoke ของเจลมา66 นั่นเอง โอเค แล้วชุดที่เราจะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นชุดนี้เลย ปั๊บเขาให้ โอเคจอยลวนนะครับ ลุย
オーダー受けたまわりました。
เป็น sanji level max นะครับผม เริ่มที่แผนที่อัพเต็มจนสุดนะครับ โอเค sanji ก็จะมีทักษะก็คือยอดฝีมือแห่งการเดินเล่นกลางอากาศ ลดการเสียพลังกายระหว่างบิน ตัวละครจะใช้พลังกายน้อยลงเมื่อเลเวลของทักษะสูงขึ้น พลังกายก็คือหลอดสีเขียวที่เวลาเรากดตัว B แล้วก็จะลดลงนะครับ ถ้าใส่ทักษะนี้เข้าไปด้วยก็จะลดน้อยลงนั่นเอง โอเค ก็นี่นะครับ อัพเต็มหมดแล้ว stat ก็ 18 เลเวล 18 ทั้งหมดนะครับ โอเค เรามาดูท่ากัน ท่าของ sanji ก็จะมีเหาะเหินเดินอากาศ ซึ่งเป็นท่าระเบิดพลังนะครับผม ก็คือบวกพลังโจมตี บวกพลังป้องกัน แล้วก็จะเหมือนยังไงอยู่กลางอากาศนะครับในการโจมตี โอเค ต่อไป Devil Jump หน้าแข้งเผ็ดจี๊ด ลูกเตะตอกส้น ก็คือทำให้ขาข้างหนึ่งร้อนจนแดง และตอกส้นเท้าที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟลงมาโจมตี โอเค ท่าต่อไปนะครับ ความทรงจำในนรก หรือก็คือ Hell Memory นั่นเองในภาค 3 นะครับ หรือภาค 2 ด้วยก็แล้วแต่ ก็คือหุ้มร่างกายด้วยไฟ และทำให้ศัตรูติดไฟด้วยการเตะอันรุนแรง โอเค ท่าต่อไป ลูกเตะเบียงคุยกิว ไม่รู้อ่านว่าอะไรกันแน่นะครับทำให้ขาข้างหนึ่งร้อนจนแดงและเตะพื้นดินเพื่อโจมตีศัตรูโดยรอบ โอเคต่อไปนะครับ เนื้อบทชั้นสุดยอดก็คือเตะอย่างรุนแรงและต่อเนื่องจากด้านบนหัวของศัตรูปิดท้ายด้วยการเตะศัตรูจนกระเด็นออกไปนั่นเอง โอเคท่าต่อไป Devil Jump ฟลังบาจู จรดผู้กันจบอักษรช็อตโอเค น่าจะเป็น Devil Jump ฟลังบาจูช็อตนะครับ ก็คือทำให้ขาข้างหนึ่งร้อนจนกลายเป็นสีแดงใช้ลูกเตะทรงพลังเตะศัตรูให้ลอยขึ้นก่อนที่จะอัดกระแทก การโจมตีอัดกระแทกนะครับท่านี้ต่อไป Devil Jump หน้าแข้งเผ็ดจี๊ด ลูกเตะตัดก้านคอ เตะศัตรูให้กระเด็นไปด้านหน้าแค่นั้นเลยนะครับโอเคต่อไป Meteor Strike แห่งความรัก หุ้มร่างกายด้วยไฟกระโดดเตะอย่างรุนแรงไปข้างหน้า โอเค Devil Jump ลูกเตะเวเนซอง ทำให้ขาข้างหนึ่งร้อนจนกลายเป็นสีแดงทำให้ลูกเตะอันทรงพลังเตะ เตะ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 อัดพร้อมกับพุ่งเข้าใส่แล้วเมื่อกี้ผมจะพูดว่าเตะออกนะครับผม เมื่อกี้ถึงไหนเนี่ยโอเคถึงตรงนี้นะครับ ต่อไป Wall Shot ก็คือเนื้อลูกวัวอ่อนโจมตีด้วยการเตะต่อเนื่องเข้าใส่ศัตรู ที่อยู่ข้างหน้า โอเคต่อ Deception บาทารับแขกกระโดดเข้าหาศัตรูคัดขาแล้วทำให้ล้มลงบนพื้นดิน โอเคหมดนะครับสำหรับ sanji ขาดำ ซึ่ง skill ที่ผมจะเอาไปก็จะมี Devil Jump ลูกเตะตัดก้านคอ Devil Jump ฟลังบาจูช็อตแล้วก็หอเหินเดินอากาศนะครับก็ Hell Memory นั่นเอง โอเคทักษะ ที่ผมใส่ไปก็จะเป็นหัวรั้น ความรู้เรื่องการต่อสู้อากาศเพราะว่า sanji เนี่ยเวลาใช้หอเหินเดินอากาศจะเป็นการต่อสู้กลางอากาศใช่ไหมครับผมก็เพิ่ม พลังโจมตีของการต่อสู้กลางอากาศเข้าไปเพื่อให้มันรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเวลาพลังชีวิตลดลงแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นพละกำลังเฮือกสุดท้ายต่อไปความเป็นผู้นำทำให้ยึดเขตแดนง่ายขึ้นนะครับต่อไปผู้ฆ่ายักษ์ เพิ่มพลังโจมตีศัตรูขนาดใหญ่เช่นไคโดบิ๊กมัมแจ็คพวกนี้นะครับผมโอเคต่อไปผู้นำที่เด็ดเดี่ยวที่เด็ดขาดพลังโจมตีและพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเมื่อเขตแดนทั้งหมดเป็นของกองกำลังพันธมิตรโดยค่าพลังที่เพิ่มขึ้นมาจะสูงขึ้นตามระดับเลเวลของทักษะ โอเค แล้วก็ let's go นะครับ อ้าวมีผู้หญิงไม่เป็นไรลุย ถือว่าเป็นการรีวิวไปเลยนะครับผม ว่าถ้า sanji สู้กับผู้หญิงมันจะเป็นอย่างไร เปี้ยงเปี้ยงเอาแล้วเปิดอย่างสวยนะครับ เปี้ยงเปี้ยง โอเค ลุยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไม่โดน นี่ไงนี่ไง นี่ไง เตะโซโลก่อนเลย ไม่โดนเหรอเอ้ยโดนอยู่ มันมีขึ้นกระแทกไปนะครับ โอ้ sanji เพิ่งเก็บไป35 90ที่จะเก็บไป90คิวเองนะครับ นี่ไงเตะอัดเข้าไปดิ จัด เรียบร้อยโดนมาวะนะเฮ้ยโดนอยู่ มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ <laughs> บิ๊กมัมอย่าบังดู จัด ไปยังห้อย หวดเข้าไป นี่ไง ปั๊บ หวด เปี้ยง โหบิ๊กมัมโคตรเกะกะเลย นี่ไง กลางอากาศ sanji โจมตีแรงขึ้นนะครับผมจาก skill ที่จากทักษะที่เรามา ไปจัด เปี้ยง ร้อยจัดการจัดการจัดการแตกไม่แตกแตกไม่แตก ยังไม่แตกเหรอวะเรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับ
こりゃ逃げた。
แต่ยังไม่จัดการผู้นำนะเพราะว่าเราฆ่าศัตรูได้น้อยมาก เราจะมาเก็บศัตรูก่อนนะครับผม พุ่งดีหน่อยพุ่งดีหน่อย sanji
麦わらの仲間。筋は悪くない。
เปี้ยงเฮลเมมโมรี่ จัดการ จัดต่อเลย นี่ไงเรียบร้อยเท่าไหร่180ได้แค่180ต้องจัดท่านี้แล้วห่อเหินเดินอากาศสกายวอล์ก จัดนะครับโจมตีแรงโจมตีแรงโอเคสวย เท่าไหร่เนี่ย200คนเองอะน้อยจังวะ โอ้ย ลงมาหน่อย นั่นแหละ ก็ยัง200กว่าอยู่ จัด มีใครโดนไหมไม่มีใครโดนเลย เนี่ย เตะเข้าไปดิเตะเข้าไปดิเตะเข้าไปดิ แล้วก็จัด Hell Memory 300ตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่300ตัว ยังไม่ค่อยโดนใครเลย จัดต่อเปี้ยงให้300กว่าตัวอยู่ดี ขอสัก500กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อพอดี sanji ค่อนข้างที่จะตีได้ค่อนข้างน้อยมากถึงมากมากมาก <laughs> แค่นี้ก็ได้ ไปเลยดีกว่าเสียเวลา นี่ครับ จัดผู้นำมาเลย100แตก เนี่ยหวดให้ แตกโอเคไปต่อ พุ่งไปเลยเนี่ยครับพวกสายโจมตีกลางอากาศจะพุ่งได้นานมากนะครับ เนี่ย ปั๊บปั๊บ Hell Memory ปังให้ หวด ปั๊บ จัดไปดิ หวดขึ้นไป500ตัวแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไร50ตัว ไปต่อไปต่ออย่าหยุด sanji เรื่อยๆเรื่อยๆ sanji เรื่อยๆ ต้อง 1,000 แล้วจังหวะเนี้ย ตรงนี้ต้อง 1,000 แล้วล่ะ sanji นี่ไง ไปไป พุ่งออกไปไม่ต้องไปสนใจคิด โอเคเบ่งพลังเลยนะครับสกายวอล์ก อัดมันอัดมัน อัดพวกมันซะ เปี้ยง นี่ไงนี่ไงล่วงมาดิล่วงหรือยัง ฮะ เปี้ยงพื้นที่นี้ต้องได้ 1,000 ตัวนะครับ ไม่งั้นไม่ผ่าน ไม่งั้นถือว่าไม่คุ้มนะครับไม่มีทางได้เอส นี่ไงนี่ไง ผู้นำเหรอผู้นำเหรอ ตอนนี้มีเท่าไหร่นะ มี740เร็วขาดอีกแค่260
初めからお前に勝ち目はない。
ไปเยี่ยง ได้มา20ตัวนะ เฮมเมอรี่เนี่ย โจมตีคลิปไปเลยดีกว่ามั้ง โจมตีคลิปไปเลยน่าได้เยอะกว่านี้ หวดไปดิ เปี้ยงโหกลางอากาศค่อนข้างที่จะมี คอมโบเยอะนะครับ เปี้ยง ปั๊มก็ให้800แล้ว เร็วนิดเดียว sanji เปี้ยง โจมตีคลิปไปเลยก็ได้มั้ง กดเขาให้ เปี้ยงโดนหรือเปล่า โดนถากๆนะครับ หวดหวดหวด นี่ไงเตะเข้าไปเตะเข้าไปหวดขึ้นข้างบนหวดขึ้นข้างบนไหม นี่ไงสวย เปี้ยงให้ไม่โดน เฮลเมมโมรี่ จัดนะครับ ผางเอาให้เกือบตาย เดี๋ยวหน่อย กดมาเลย เรียบร้อยเหล็กแตกกระจาย ขอเลือดหน่อยโอ้คิดมาให้เลือดเลยวะ โอเคเดี๋ยวไปเก็บ quest สักครู่ ไป หมดหลอดแล้วไปวิ่ง
大したものだ。
เก็บพลังโจมตีไปแทนแล้วกัน ไอ้4ตัวนั้น5ตัวนั้นน่าจะ มีเลือดให้เราบ้างนะครับเล็กน้อย ไม่มากก็ต้องน้อย นี่ไงหวด เปี้ยง sanji หวด อย่างนั้น สอยสอย เปี้ยงแตกหนึ่ง ใครอีกใครอีกใครอยู่ไหนอยู่ไหนกันเฮลเมมโมรี่940แล้ว เสียเวลาให้กับลูกกระจอกจนได้ฮะจริงแสดงว่าเกมกำลังจะบอกว่าเราเสียเวลาอยู่นะครับตอนนี้ จัดไป รีบเก็บมันซะเปี้ยง หมด โอเคขออีก20ตัวครบพัน นี่ไง 1,000 ตัวเรียบร้อย นี่ไงหวดหวดหวด โอเคไปต่อ เลือดเหลือน้อยมากนะตอนนี้โอ้ยใครมาอีกอะกราฟ โอ้ยทำไมต้องมาเจอ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ วีรบุรุษแห่งกองทัพเรือตอนนี้ ไม่ใช่เวลา เขาจะไม่คุณปู หวดเป็นปู่ของลูฟี่ก็เป็นปู่ของกันจิเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นแก๊งเดียวกัน อะไรอะไรอะไร อย่าช่วยอย่าช่วยครับ ขอร้องละนี่ไงหวดจะไปดิ หายไปเลือดแดงเลย เปี้ยง โอ้ยเบ่งพลังมันเบ่งพลังมันเบ่งพลัง หวดไปดิ นี่ไงเกือบตายเกือบตายเปี้ยงแตก เลือดเลือดครับ drop ทีไม่มีใคร drop เลย sanji จะตายเอาเนี่ย ไม่มีใคร drop เลือดเลยนะครับ
麦わらの仲間
โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปเก็บ เอ้ยพุ่งไปเลยไหนใครอยู่ แฟรงกี้ ตรงนี้มีเลือดตรงนี้มีเลือด เดี๋ยวไปเก็บกัน โอ้โหเฮ้ยเก็บเพิ่งเก็บมาแท้ หัวไปดิ ผมไม่โดนโอ้ยจะตาย เฮลโอ้ยพอดีเลยกดผิดพอดี เฮลเมมโมรี่ ผางเอาให้ไม่โดน เปี้ยงเกือบแตก เกาะนะไม่ใช่ตัวมันนะ จัดต่ออีกท่านึงเผื่อจะแตก แตกสักหน่อยเถอะ ไหนวะ เบ่งพลัง มันเบ่งพลังเฉยเลย เตะเกาะมันให้แตกนะครับ เนี่ย เปี้ยง จากการเตะเขาให้หน้าทราย คาตาคุริเก็บไปพันเลยอ่ะ
鍛え抜いた俺に資格はない。
นี่ไง หัวเจ้าให้
その完璧さこそ
นี่ไงเตะกระเด็นกระดอน ดรอปนั่นแหละสวย โอเคเหลือตัวล่างหนึ่งตัวนะครับ พุ่งไปเลย
一筋縄ではいかん。
โอ้เป็น เซนโงคุ เป็นนายพลจอมพลคนเก่านะครับของกองทัพเรือเราจะต้องเตะเขากลางอากาศนี่ไงหวด เปี้ยง จัดสกายวอล์กสกายวอล์ก หวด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 ไม่โดนหวดโดนแล้วจัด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 ยังไงต่อยังไงต่อเฮลเมมโมรี่ เปี้ยง โดนหรือเปล่า ไม่โดนนะครับเตะไม่โดนเลย นี่ไงหวดหวดเข้าไปอีก sanji หวดเข้าไปอีก จัด โอ้โอ้โอ้กระเด็นเลย นี่ไงหวดหวดหวดไปเรื่อยหวดไปเรื่อย เราสายโจมตีกลางอากาศอยู่แล้วไอ้น้อง นี่ไงเปี้ยง เกินครึ่งหลอดแล้ว sanji นิดเดียวไม่เกินใจ นี่ไงอีกทีโอ้กระเด็นเลย เฮลเมมโมรี่มาหน่อยเร็ว แตก เรียบร้อย กระโดดลง drop อะไรเอ่ย ไม่ drop อะไรเลย โอเคต่อนะครับ จากการ
麦わらの仲間。
ไงเนี่ยโบอาแฮนค็อก
筋は悪く。
นี่นะครับสำหรับคู่ต่อสู้ผู้หญิง ต้องใช้ท่าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่งั้นตีไม่เข้า แม้มันจะเป็นจังซี่ โอ้ยโอ้ย อย่า เนี่ยไม่งั้นมันจะเป็นการโจมตีแบบ สะท้อนเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ใช้ skill ในการโจมตีเท่านั้นนะครับผม เปี้ยงเข้าไหม โอ้โหไม่โดน ใช้ skill ในการโจมตีเท่านั้น เดี๋ยวแก้ทางนะ โอเคหนี <laughs> สู้ไม่ได้นะครับกับผู้หญิง sanji สู้ไม่ได้จริง จะตัดสินด้วยการต่อสู้ครั้งนี้ โอเคนะครับมาโก้ ฟินิกมาโก้ แต่รู้สึกว่าหัวหน้าจะเป็นมิสเตอร์ทรีนะครับ สำหรับฝั่งนู้น เพราะฉะนั้นเราต้องไปเด็ดหัวหัวหน้ามันเลยอ๋อมาโก้นะ มาโก้เป็นหัวหน้า จัดดี พวกโจมตีกลางอากาศสู้กันนะเปี้ยงเกาะแตกแตกได้แล้วเกาะ ฮะนี่ไงโดนไปดิเสยเสยเสยแล้วหวดเสยแล้วหวดเสยแล้วหวดเป็นไง มาโก้หายไปช่องนึง หายไปช่องนึงเลยเหรอ เฮ้ยแปลงร่างโชว์ไปหนึ่งทีสกายวอล์ก ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จัด เปี้ยง นี่ไงนี่ไงอยู่ไหนวะ กระเด็นขึ้นไปแล้วสูงใช่ไหม หัวไปดิ เปี้ยงไม่โดนว่ะ หัวไปเรื่อยนะครับ sanji แรงมากตอนนี้ นี่ไงมาโก้มาโก้ร้องจัดเฮลเมมโมรี่ไปหนึ่งที ปิดฉากแตกแน่นอนครับเปี้ยง เรียบร้อยเฮลเมมโมรี่ นี่ครับ sanji ในท่าเดินชมจันทร์หรือสกายวอล์ก จะค่อนข้างว่องไวนะครับ ดู rank กัน โอเคหูผ่าน S rank แบบฉิวเฉียดนะครับ 1,200 โอเค S rank เรียบร้อยได้เหรียญทองบิ๊กมัมกับคาตาคุริมานะครับ เงินอีก 1,300,000 พอดีคิวได้น้อย โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ sanji ขาดำ ก็ที่เอา sanji มาก่อนนามินี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามีแฟนคลับมาคอมเมนต์นะครับผม มีน้องๆมาคอมเมนต์ว่าให้รีวิว sanji หน่อยก็ผมก็จัดให้ทันทีนะครับ โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมกับการรีวิว sanji max level กับชุด raid suit นะครับในด่าน เขาเรียกว่าอะไรด่านล่าสมบัติในระดับโลกใหม่นะครับ โอเคก็ S rank นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บาย